รื่องในเรื่อง
รู้หรือเปล่า เพราะเราเป็นต้นสายเรารู้ความเป็นมาของคนในสายอยู่แล้ว
อ่า
เขาแอบคบกัน
ครับ
มันก็มีคนแอบคบกันอื่นอีกรู้
ใช่
เขาไม่แอบเหรอ
ไม่ได้แอบไม่ได้แอบ
ไม่แอบผมคบเลยจ้ะ
เออพูดผิด
ไม่ใช่พี่สายรหัสเทวดาเนี่ย
นู่นนู่นคู่นู้นแอบคู่นู้นแอบ
ของจริงเนี่ย ไหนคู่ไหนแอบ
คู่นู้นแอบคบกัน
อ๋อ
รู้
อ๋อ
ครับ
รู้มาตลอดแหละ
คือไม่ใช่อะไรนะ จริงๆอ่ะที่เราชวนพี่เต เอมี่กับปุ๊กจี อาเต้เราชวนเต้มี่จีมา
อ่า
มาเป็น special guest อ่ะเพราะว่าเขามีความสำคัญกับเหล่าสายรหัสเทวดามาก เพราะเขาเป็นคนที่ทำให้พวกเราทั้งสามคู่เนี่ย แบบว่าสำเร็จในความรัก เออเป็น
อ่า
shipper ประจำสายรหัส แต่เขาอาจจะไม่รู้ตัว อย่างเช่นพี่ตะวันเนี่ย เคย ship ใครกับใครบ้างครับ
จำได้หรือเปล่า
อันนี้ ship คู่เนี้ยตั้งแต่ชาติที่แล้วที่เขาเล่นเรื่องอื่นกันแล้วเขามาเกิดเป็น
อ๋อ
<laughs> ship ตั้งแต่อองชองเต
อ๋อ
ตอนนั้นเออแล้วก็ข้ามภพข้ามชาติมาเกิดเป็นอะไรนะ
ที่พี่ที่มาเป็นผีป่ะที่พี่ที่มาเป็นเป็น เอ็ม วี เป็นผีป่ะพี่แต่เป็นมนุษย์
ใช่ไม่ต้องพูดย้ำเยอะ
อ๋อ
ก็ตั้งแต่สองคู่นี้มาแล้วก็ตอนนี้ก็อ่ะก็โดนตกโดยสองคู่เนี้ยส่วนคู่นี้ก็เห็นมาตั้งนานแล้วเหมือนกัน
ใช่ แล้วเป็นยังไงบ้างล่ะครับ
อะไรนะครับ จากความสัมพันธ์ที่ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยเป็นอะไรนะคุณหนูกับบ่าวตอนนี้ไม่ละ
เป็น
เป็นไรจ๊ะ
อะไรนะ
เป็นไรจ๊ะ
ไม่ตอนนี้มีความแบบหวานโรแมนติกเราแอบเข้าไปดูในซีนที่แบบในในแท็กอะไรเงี้ยเขาเขาแรงมากนะเขาแรงนะเห็นอยู่
ได้ดูซีนนั้นเหรอ
ดูซีนนั้น
ได้อยู่เดี๋ยวนี้
ย้อมสีออกน้ำเงินน้ำเงิน
พี่เต้ดูจริงเหรอ
ไม่ต้องห่วงพี่ตะวันไม่เร่งแสงหรอกพี่ตะวันก็ดูที่เขาให้ดูนั่นแหละ
อ๋อเล็งแสงด้วย โอ้โห โอ้โหแย่มาก
ปรับให้มันสว่าง
ใช่ ไปไม่ถูกเลยอะไปไม่ถูกเลย
อ่ะ
เจอซีเต็นเข้าไปเขินมาก
ครับผม
ครับ อ่ะ มาถึงอ่ะมาถึงพี่ญี่ปุ่นกับพี่เจตเขาก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หลาย
อ่ะ ครับ
ๆ คู่ของสายรหัสเทวดาเนี่ยเกิดขึ้นเหมือนกันใช่
ครับผม
เริ่มจากใครก่อนดี คุณมีส่วนคุณมีส่วนที่ทำให้พวกเราได้คบกันเนี่ยคุณรู้หรือเปล่า
รู้สิครับ
อ๋อ
ผมจะบอกให้เลยนะครับ ถ้าไม่มีเจดกับญี่ปุ่นเนี่ยอาร์คอาร์มไม่ได้รักกันนะครับ
อ่ะ
ถูกไหมครับ
เลยเหรอกะ
ทำไมมันเกิดอะไรขึ้น
ใครเป็นคนโทรไปหาพี่ครับ
เจ้านายอ่ะ
นี่เขามีเขามี
แล้วเจดไงเจดเพื่อน
มีซีนให้ดูด้วยนี่อ่ะ
ใช
จำได้ซีนนี้เนี่ยรับสายอยู่ที่ริมหาด
่
นี่อ่ะ
ใช่
นี่ขึ้นอยู่นี่เออ
นี่รับสายที่ริมหาดเฮ้ยทุกคนโฟกัสที่หน้าตรงนี้ดีกว่านี่นี่
แล้วแล้วตอนที่พี่เจเล่นก็คือไม่รู้โทรหาใครรู้แค่ว่าชื่อพี่เจ
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นใคร
เออ
น่ารักดี
ใช่ไหมครับมาร์คมาร์คพูดใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้ไม่ได้พูดครับ
ไม่ครับฟอนพูดครับฟอนพูดฟอนพูดฟอนพูด
พี่เต้ก็น่ารักครับผม ไม่เป็นไรนะครับ
อ่ะ
ผม